สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง สนใจโทรสั่งซื้อมีระบบเก็บเงินปลายทาง และสามารถปรึกษาปัญหาภายในกับดอกเตอรรัน ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ตรงหน้าโอ้ยทานมาสองวันแล้วเจ้าของเขาประธานบริษัทให้ทาน
เป็นไงแม่ ค่ะ
พี่เอาไปทานนะคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วเนี่ยเอาไปทานทั้งกระปุกนะแล้วอีมาคาร่าไปเอาในรถมานะเนี่ย
รู้สึกไงแม่ อ๋อเหรอ
รู้สึกปกติยังปกติเพราะว่ามันเป็นฮอร์โมน
อ๋อ อ๋อแม่
มันเป็นฮอร์โมนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าปัญหาฮอร์โมนมันสำคัญคุณผู้ชมคุณผู้หญิงหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนนะบางคนปวดท้องประจำเดือนมากบางคนมาแบบว่ามหาศาลบางคนมากระปิดกระปอย
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของตกขาวก็มามากผิดปกติเกิดอาการคันในน้องสาวน้องสาวไม่กระชับจนสามีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยมันเป็นปัญหาสังคมนะฮะ
อืม โอ้ตาย ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยเขารู้กันอยู่เขารู้กันอยู่แล้วนะในเรื่องของมดลูกเนี่ยมันเป็นปัญหาสังคมเลย
อืม
แล้วก็มันส่งผลถึงภายนอกก็คือผิวหยาบกร้านแก่เกินวัยแล้วก็มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำใบหน้าใบหน้าสีผิวไม่สม่ำเสมอแก้ง่ายๆด้วยการรับประทานฮอร์โมนนะคุณผู้ชมแต่ต้องเป็นฮอร์โมนที่สกัดจากธรรมชาติครับ
อ๋อ ค่ะแม่ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับ บี เอ็ม จี High ตัวนี้เขามีฮอร์โมนจากธรรมชาติมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฟางเซน ตั้งกุ้ย โคเอนไซม์คิวเทน แล้วก็จะมีนี่ค่ะ กวางเครือ สารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกสนนะคะ ของต้นบริทามฝรั่งเศส สำหรับวันนี้เนี่ยมีโปรมาฝากให้อีกด้วย ถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี High ซื้อหนึ่งกระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกนะคะ แล้วก็ยังแถมให้อีกค่ะ กับ บี เอ็ม จี Coffee ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง สำหรับเซตนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเขาก็มีแบบเก็บเงินปลายทางด้วย
ฮะ
สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดอกเตอรานโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
ปรึกษานะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะแล้วก็วันนี้นอกจากจะมี
ค่ะ
บี เอ็ม จี นะไฮนะฮะ
ค่ะ
เรายังแถม บี เอ็ม จี Coffee ให้ด้วยนะได้รางวัลกินรีทองนะคุณผู้ชมสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์มีอย.ต้อง บี เอ็ม จี High ครับ
ใช่ค่ะ
แพทพาวเวอร์แพทนะคุณผู้ชมนะหลังออกจากเรือนจำมานะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งหัดเล่นไลน์นะฮะ
อืม
แล้วก็อยากจะลองนั่ง BTS ค่ะ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คุณแพทอยู่ในเรือนจำเนี่ยเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานมาก สิบหก ปีนี่คืออะไรต่างๆ มันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอะนะคะ
ก็แพทเข้าไปตอนหนุ่มอ่ะเข้าไปตอนวัยรุ่นอ่ะยี่สิบสาม
ปีปีสี่เจ็ดอะแม่
ยี่สิบสามอ่ะออกมาอีกทีแกสี่สิบอ่ะก็จากวัยรุ่นออกมาอีกทีเป็นลุงอ่ะ
ใช่ มันนานอะ ถูกต้อง
นะคุณผู้ชมนะบางคนนะมันโลกมันแล้วประเทศเราโลกเรามันโอ้โหมันหมุน
ค่ะ มันเปลี่ยนไปไวอะ
มันหมุนไปยี่สิบสามสิบสี่สิบตลบแล้วอ่ะโดยเฉพาะรถไฟฟ้าน่ะ
ใช่แม่ ถูกต้องคุณแพทเขาก็เลยนะคะ ออกมาเปิดใจในรายการ A Pop นะคะ Today บอกว่าเขาได้เล่าถึงชีวิตตอนที่อยู่ในเรือนจำด้วยนะ ตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณแพทเขาก็บอกว่าเขาได้ใช้ดนตรีเนี่ยเป็นการบำบัด แล้วเขาก็นั่งแต่งเพลงได้ร้อยกว่าเพลงเลย
ใช่ เพราะว่า
อ๋อมันว่างอะ
มีรายการไปถ่ายแต่เขาไม่ให้สัมภาษณ์แต่เขาให้ถ่ายแพทนั่นแหละแต่ว่าเวลามีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมเพราะอยู่ในนั้นบางคนมันก็เครียดนะฮะมันก็ต้องมีกิจกรรมมีคอนเสิร์ตมี
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
สันทนาการต่างๆมีกิจกรรมดีๆต่างๆเพื่อสร้างสร่รค์นะฮะแพทเนี่ยเขาก็จะเป็นหัวหน้าประธานกิจกรรม
ใช ค่ะ อ๋อเขาเป็นหัวหน้าประธานกิจกรรม
ใช่เกี่ยวกับดนตรีเขาก็จะเล่นเพลงให้บรรดานักโทษเนี่ยฟังกันเพราะว่าบางทีแบบคนเรามันเครียดคุณผู้ชมเรื่องคดีความใครไม่โดนไม่รู้
อ๋อเลิศ ดีมาก ค่ะ อืม
บางคนโดนไป ยี่สิบปีบางคนโดนตลอดชีวิตบางคนห้าสิบปีบางคนโดนปีนึงก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่บางคนป่วยอยู่แล้วแล้วไปโดนอีกเนี่ยมันทำให้เกิดสภาวะความเครียดพอไม่ได้มีดนตรีมีกิจกรรมให้ทำเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนเนี่ยมันก็เรียกว่าผ่อนคลายค่ะ
อืม มันเครียดเนาะ ค่ะ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็ใช้ดนตรีบำบัดนะคะแล้วก็หลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยคุณแพทก็บอกว่าต้องปรับตัวค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเนื่องจากว่าเทคโนโลยีอะไรมันก็ไปไกลแล้วตอนนี้เนี่ยที่ฝึกก็คือฝึกหัดตอบไลน์พิมพ์ไลน์ได้แล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ตั้งใจว่าอยากจะทำก็คือถ้าโควิดหายแล้วเนี่ยอยากที่จะนั่ง
อ่า
BTS นะคะไปเที่ยวกับครอบครัวเพราะว่าเขาอยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสถานีไหนแล้วบ้างอืม
นั่งได้ค่ะ นั่งได้นั่งได้ค่ะแพทนั่งได้ลูกเพราะว่าเพราะว่า
อืม
BTS ตอนนี้เนี่ยหลายสถานีเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็แนะนำให้ไปนั่งสายสีทอง
ค่ะ เขากำลังกลัวโควิดอยู่ไงแม่
ไม่ไม่ไม่เขาใส่แมสกันค่ะเขาใส่แมสป้องกันเขานั่งเขาทดลองให้นั่งได้เลยค่ะ
อ๋อ แต่มีสถานีหนึ่งปิดไปเพราะว่ามีมีคนติดนะแม่เจ้าหน้าที่อืม
อะไรอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร มันติดไปเดี๋ยวมันก็รักษาได้ไม่เป็นไรนะฮะ
ค่ะ
ก็นั่งได้ค่ะ บีทีเอส
อืม
นะฮะบรรยากาศประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะแล้วก็สวยขึ้นเยอะแล้วก็รถไฟฟ้าก็เป็นการคมนาคมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่
การการคมนาคมชั้นขั้นพื้นฐานของคนไทยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
มันเชื่อมไปหมดเลยแล้วก็ถ้ามีเวลาอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะนั่งให้สบายก็ลองไปนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เราจะมีสามสถานีด้วยอุ้ยนี่ฉันเป็นพี
อ๋อ ใช่ใช่
อาร์ ของ เอ็ม อาร์ ที นะคะ
<laughs> โปรโมทให้ด้วยอ่ะ
มีสถานีวัดมังกรใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีอีกละอีกสองสถานีซึ่งสวยมาก
เยอะเลย
ลองไปดูค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยต้องบอกไว้ก่อนว่ารถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
นำหน้า
พัฒนาแล้ว
นำหน้าอาเซียนแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีสถานีรถไฟรถไฟที่ใหญ่ที่สุดสถานีบางซื่อเนี่ยใหญ่ที่สุดในเออาร์อาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะฮะใหญ่ที่สุดนะฮะ
อืม อืม ค่ะแม่
แล้วก็คนแถวเพื่อนบ้านนี่อิจฉากันหมดเลยว่าประเทศไทยทำได้ยังไงทำไมสร้างสถานีได้ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมีสามชั้นนะ
อืม
เออมีรถไฟธรรมดารถไฟฟ้าแล้วก็ Airport Link
โอ้ยเลิศเนาะ
ใช่
ดีจังเลยอ่ะอืม
นะฮะนี่แหละประเทศไทยมันไปไกลจริงๆค่ะคุณผู้ชมนะฮะตื่นมาแป๊บหนึ่งหลับตื่นหลับไปแป๊บหนึ่งแล้วตื่นขึ้นมาโอ้เมืองไทยพัฒนาไปเยอะเลยนะฮะ
อยากให้มีไฟฟ้าแบบว่าความเร็วสูงไปถึงเชียงใหม่จังเลยอะแม่
ไม่นาน
ไม่นานก็มีเนาะ
ไม่นานไม่นานตอนนี้เขามีที่สายโคราชใช่ไหม
อ๋อโคราชมีแล้วเหรอคะ
น่าจะเป็นโคราชนะ
อ
นครนคืรราชสีมานะฮะ
ม ก็ค่อยๆปรับไปเนาะ
ที่ไหนนะที่ไหนนะมาร์ท
อ๋อโคราชมีแล้วอืม
โคราชมีแล้วใช่ไหมมีแล้วเออแล้วก็เขาสั่งไอ้รถไฟหัวกระสุนด้วยใช่ไหมถ้าเกิดพี่เต๋าจำไม่ผิดนะฮะเพราะพี่เต๋าอัปเดตตลอดเลย
ค่ะ อ๋อ
รถไฟของไทยเนี่ยที่เป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยสายสีทองสายสีแดงเนี่ยรถไฟเนี่ยสั่งมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อ
ของมือหนึ่งนะฮะไม่ใช่มือสองนะของมือหนึ่งเลยนะรูปร่างน่ารักมากแล้วก็สวยมาก
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะแม่ อืมอืมอืม
สายสีแดงที่เป็นคันสีแดงๆน่าจะเป็นสายสีแดงเนาะสีสีแดงอ่ะแล้วก็สีทองอ่ะสีทองไม่มีคนขับนะคะ
อ๋อ เออดีดี อ๋อเหรอ
ไม่มีคนขับ
เป็นแบบอัตโนมัติ
อัตโนมัติตลอดสายไม่มีคนขับค่ะแล้วเราก็จะเห็นข้างหน้าเราว่าจะเจออะไรบ้าง
อ๋อเหรอดีจัง อ๋อเออดีดีดี
เออแต่มันเป็นล้อนะแต่ว่ามันก็วิ่งบนบนรางเอ
ค่ะแม่ อืมเก๋ไก่มาก
อเดี๋ยวนี้เมืองไทยไปไกลแล้วฮะนะฮะอ่ะ
ค่ะ
โควิดนะฮะ สิบเก้า พ่นพิษนะคนบันเทิงตอนนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแย่นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มรัฐภูมินะฮะแล้วก็บ๊วยจ๊ะนะฮะปรับตัวนะฮะหนีตายรอบใหม่เพราะว่าถ้าเกิดไม่หนีรอบนี้เนี่ยก็ลำบากเพราะว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าอะไรที่มันโดนครั้งอันแรกเลยก็คือวงการบันเทิงก่อนเลยวงการบันเทิงหมายความว่าคนที่ร้องเพลงกลางคืนผับบาร์ต่างๆอาชีพนักร้องกลางคืนเนี่ยโดนก่อนแล้วก็จะตามมาด้วยอาชีพนักแสดงดาราค่ะ
ใช่ ค่ะ และด้วยความที่นักแสดงเนี่ยบางคนเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวเขาก็ได้รับผลกระทบนะคะสองเด้งเลยเพราะว่างานในวงการก็ว่าไม่มีแล้วแล้วก็พอจะเป็นร้านอาหารอะไรแบบนี้ก็มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะอย่างคนแรกเนี่ยคุณฟิล์มรัฐภูมินะคะเขาก็ออกมาพูดถึงเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีร้านกาแฟส่วนตัวนะคะเป็นร้านของเขาเลยเขาบอกว่าอันเนี้ยได้ผลกระทบเต็มๆเลยนะกลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าน่าจะหนักกว่ารอบแรกซะด้วยซ้ำนะคะเขาก็เลยต้องเปลี่ยนช่องทางเป็นการขายออนไลน์แทนบ้าง Delivery แทนบ้าง
ใช่ โอ้ ยาก ยากพี่บอกเลย
ยากเหรอแม่
ยากคนกินกาแฟมันต้องไปกินที่ร้าน
อืม มันถึงจะได้แบบบรรยากาศอะไรอย่างงี้เนาะ
บรรยากาศแล้วบางทีเราขับรถไปต่างจังหวัดน่ะมันจะออนไลน์ได้ยังไงอันนี้พูดถึงร้านอื่นด้วยนะฮะเพราะว่าบางจังหวัดมันเปิดในกิ่งอำเภอบางจังหวัดมันเปิดที่อำเภอบางบางจังหวัดมันเปิดในสถานที่สถานที่ท่องเที่ยวไกลๆไปทางทางไปเขาใหญ่อย่างเงี้ย
อืมอืม ก็จริงค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแม่ อ่า
มันจะไปเดลิเวอรี่ก็ใช้ได้เฉพาะคนแถวนั้น
อ่า
แต่ว่ามันจะเดลิเวอรี่ทั้งประเทศคงเป็นไปไม่ได้อันนี้มันโดนเหมือนกันละฮะ
ก็ใช่ คืออย่างแต่ถ้าเป็นดีเจภูมิเนี่ยอย่างนี้เขาก็ยังมีภาษีหน่อยอันนี้ไม่ใช่ดีเจภูมินะคะทีมงานพี่บวยดีเจภูมิเนี่ยเขามีร้านนี่เลยอาหารคลีนของเขาอันเนี้ยเขาเน้น
อันนี้พี่บ๊วยค่ะ
Delivery อยู่แล้วก่อนหน้านี้
นี่ทำมาตั้งนานแล้วค่ะทำมาตั้งนานแล้ว
ใช่เขาก็เลยบอกว่าผลกระทบของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้รับมากสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าร้านเขาเน้นเป็น Delivery อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องทำตามมาตรการของทางภาครัฐเนี่ยเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือ
ฮะ อ๋อภูมิไม่ไม่เป็นไรหรอกบ้านรวยค่ะ
<laughs> อันนี้เขามีอยู่แล
บ้านร้วยภูมิเนี่ยบ้านรวย
วเออ ดีจังเลย
จบมาจากอังกฤษเรียนสาขาสิ่งแวดล้อม
ไม่ต้อง ไม่ต้องขายอาหารก็รวยอยู่แล้วใช่ไหม
เขาขับรถสปอร์ตไปทำวิทยุกับเพชรจ้า
อ๋อเลิ
โอ้ยเมืองไทยอีภูมิคนเดียวมั้งที่ฉันเห็นขับรถเปิดประทุนน่ะ
ศ ดีอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ
แล้วตามหลังรถสิบล้อน่ะ
อืม
ทั้งฝุ่นทั้งควัน
<laughs> หน้าดำหน้าแดงเลยนะ
กูไม่เอาคนนึงรถเปิดประทุนแล้วตามหลังสิบล้อในเมืองไทยเนี่ยกูยอมอยู่ในรถธรรมดาดีกว่า
<laughs> ส่วนอีกคนนึงพี่บ๊วยคนนี้เขาก็มีร้านอาหารไทยพี่บ๊วยบอกโอ้โหอันนี้โดนโดนหนักๆเต็มๆเลย
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพราะว่าก็เนี่ยแหละค่ะร้านของเขาก็ต้องเว้นระยะห่างจากโต๊ะด้วยนะคะ
แล้วคนไม่ไปกินแล้ว
คนกลัว
คนไม่ได้ของพี่บ๊วยนะทั่วประเทศเลยเพราะว่ายอดเนี่ยมันตก
ก็เมื่อกี้ไปห้างคอสโมมาโอ้โหร้างมากแม่คนไม่เดินเลยอ่ะ
อืม ยอดมันตกคนไม่เดินคนไม่เดินคุณผู้ชมคนกลัวคนไทยขี้กลัว
อืม ใช
แล้วถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะเพราะว่าทุกคนก็กลัวกันหมดอะค่ะ
่ อืม อืมอืมอืม
แต่ทีนี้เนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบคือผู้ประกอบการค่ะ
ใช่
อืม
ส่วนคุณจ๊ะอาสยามเนี่ยเขามีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะชื่อว่าแบรนด์อีจ๊ะแบรนด์นะคะ
อันนี้ก็จบค่ะ
อ่าก็มาไลฟ์สดไงไลฟ์สดขายออนไลน์แทน
มันจบเหมือนกันเพราะว่าคนไม่เดินคนไม่เดินไปไปที่ร้าน
อืม ก็ต้องเปลี่ยนวิธีขาย
ขายออนไลน์ตอนนี้ ไม่ไม่ต้องอะไรเลยคนไม่มีจะกินแล้ว
คือเขาเก็บเงินไว้แบบ
คนไม่มีจะกินแล้วเขาเก็บเงินแล้วเขาจะไม่ค่อยซื้อของฟุ่มเฟือยเขามีความรู้สึกว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันไปซื้อเอาซีซั่นอื่นก็ได้
สำรองเนาะ อืม อืมอืมอืม
หรืออาจจะไปซื้อปีหน้าก็ได้
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดจะมาซื้อปีนี้มันลำบากเพราะว่า
อืมอืม
ไหนไม่รู้ว่างานจะมีอีกไหม
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่รู้ว่าแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้เงินเขาบอกว่าจะรัฐบาลจะให้นี่สี่พันสองเดือน
หรอ
ใช่ค่ะ
จะมีโครงการใหม่อีกแล้วเหรอแม่
ใช่ค่ะเมื่อก่อนจะเป็นห้าพันสามเดือนใช่ไหมแต่งวดนี้จะเป็นสี่พันสองเดือน
อ่าใช่ใช่ ลดลงมา
เออนะฮะ
อ๋อ
ก็นั่นแหละค่ะแต่ก็ฝากไปทางแบงค์นะคะบัตรเครดิตนะคะแล้วก็บ้านกับรถด้วยนะคะลดดอกเบี้ยด้วยนะคะเพราะมันระบาดหนักค่ะ
ใช่ค่ะแม่ โอ้
นะคะ
ค่ะ
ดีเจพี่ชอตนะคะชี้แจงแล้วหลังจดหมายเขาบอกว่าล่อนจดหมายนะแจ้งลาออกจากแกรมมี่ค่ะ
ก็พอมีข่าวแบบนี้ออกมาหลายคนก็ตกใจแล้วก็ฮือฮากันมากเลยอ่ะ
ต้องตกใจอีกหรือฉันรู้มาตั้งนานแล้ว
ก็บางคนเขาเพิ่งรู้ไงแม่เออแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทเช้งสองห้าหกหนึ่งเขาก็เลยออกมาชี้แจงนะคะให้ทางสื่อฟังบอกว่าดีเจพี่ชอตเนี่ยเขาก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเช้งสองห้าหกหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
เออ เชงคือเชงค่ะลูกไม่ใช่เป็นของ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ลูก
ใช่แต่ว่ามันเป็นบริษัทย่อยอ๋อ
มันก็คือเล็กกว่าเดิมมันเป็นบริษัทย่อยลูก
เขาบอกว่าพี่ชอตเนี่ยยังอยู่ในเครือแกรมมี่เพียงแต่ว่ามีการปรับโครงสร้างทางธุรกิจของแกรมมี่นะคะเลยทำให้ทางเช้งสองห้าหกหนึ่งกลายเป็นบริษัทย่อยของบริษัทภายใต้กลุ่มธุรกิจการร่วมค้าแทนซึ่งการทำงานของธุรกิจของเช้งเนี่ยนับจากนี้ไปนะคะก็จะไม่ได้ผ่านการบริหารของแกรมมี่โดยตรงแต่ว่าก็จะผ่านทางบริหารของงานกิจการร่วมค้าแทนดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การบริหารมันมีความคล่องตัวนะคะก็จะได้ใช้เวลาบริหารบริษัทเช้งสองห้าหกหนึ่งได้อย่างเต็มที่พี่ชอตเขาก็เลยขอลาออกนั่นเองค่ะ
อืมนะฮะก็หมดเขาเรียกว่าหมดอำนาจค่ะ
อ๋อ
ก็คือไปดูของบริษัทตัวเองแต่ไม่ได้ดูอันใหญ่แล้ว
แม่แม่เมื่อวานแม่บอกว่ายังไงนะมีคนแทงข้างหลังเหรอ
อ้าวเธอไม่รู้เหรือบริษัทไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ชอตนะคะเล่าให้ฟังเฉยๆเอ
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เวลาประชุมเนี่ยเวลาเขาประชุมบอร์ดบริหารเนี่ยเราต้องเข้านะฮะ
เราต้องเข้าเพราะอะไรแม่
เพราะถ้าเราไม่ได้เข้าเนี่ยลูกน้องมันจะแทงเรา
มันจะมีบางคนคอยแทงใช่ไหม
คอยแทงนะคะในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะคะบางคนก็ทำท่าเหมือนรักกันยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เวลาเข้าไปใน้เข้าไปในประชุมจริงๆเนี่ยโอ้โหด่ากันสนั่นหวั่นไหวนะคะ
อืม ค่ะ โอ ค่ะ โอ้โห
ดิฉันเคยเห็นนะคะ
หน้าอย่างลับหลังอย่าง
ถูกต้องค่ะดิฉันก็เคยเจอค่ะ
ค่ะ แม่ก็โดนเหรอ
เคยเคยโดนสมัยก่อนไม่ได้เข้าประชุม
ค่ะแม่
แล้วก็แล้วก็ไม่ได้เข้าประชุมแล้วก็มีน้องคนนึงเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยอุ้ยน่ารักคุณสาวสวัสดีค่ะนะคะ
ยังไง เออ เออเออเออ
หรือว่าอีนี่ใช้ได้เนาะ
น่ารักจัง
เออพอกูหันหลังเท่านั้นแหละโอ้โหทั้งสปาร์ต้าทั้งปังตอเลยเสียบเลยอีนี่หมดเลย
หลังพรุนเลยนะแม่
ถูกต้องค่ะแต่สุดท้ายมันก็ตายนะ
ฮะ
ใช่เพราะฉันสาปแช่งทุกวันเลย
เขาตายด้วยอะไรอ่ะ
เป็นโรค
เอ้าเหรอ
ใช่ฉันสาปแช่งทุกวันเลย
แล้วก็ไปแล้ว
แล้วกระเทยสาปไม่ได้ด้วยแต่ที่อินเดียเขาห้ามกระเทยไปทวงเงินนะฮะ
มันแรงนะ เพราะอะไรแม่
เพราะว่ากระเทยเนี่ยเขาเป็นปางอวตารของเทพเทพองค์หนึ่งเพื่อนพี่นี่พี่จะบอกเพื่อนพี่ทุกคนเลยมึงจะห้ามไปสาปแช่งใครนะกระเทยอ่ะ
เฮ้ย ค่ะเออ
ตายทุกคนเลย
แม่เหมือนมาสคาร่าเลยอ่ะ
จริงๆกับคุณผู้ชมเพื่อนพี่เต๋าสองคนนะ
โอ้ ค่ะ
เขาเกลียดคนคนหนึ่ง คนแรกเขาเกลียดคนคนนี้เกลียดมากเขาด่าให้พี่เต๋าฟังด่าด่าทุกวันให้พี่เต๋าฟัง
อืม อืม
เชื่อไหมว่าพี่คนนี้ พี่นาฏหมดเลยชีวิต
โห
แล้วอีกคนนึงอ่ะก็ด่าโดนแกล้งเหมือนกันก็สาบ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 เผาพริกอุ้ยอีนั่นโดนไล่ออกจากงาน
เป็นไงแม่ โห มันโหทันทีทันใดเลยอะแม่
เออ ใช่แต่แม่เนี่ย
ยังไง
สาบเบาๆเองอีนั่นตายเลย
อันนี้เบาแล้วเหรอแม่ <laughs> นี่เบาแล้วเหรอ
มีคนโทรมาบอกว่าเขาตายแล้วฉันก็เอ้าเหรอ
แรงอ่ะ มาสคาร่าบอกช่วยสาบหนูให้สวยได้ไหมแม
อืม ไม่ได้ไม่ได้มันต้องสาบในในทางลบมาสคาร่า
่ ในทางลบอะนะ
เช่นบอกว่าให้มาสคาร่าเนี่ย
ยังไง
เอ่อได้ผัวแล้วก็โดนผัวเตะอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ้าว <laughs> นึกว่าจะดีนะ สุดท้ายโดนหัวซ้อม
<laughs> นะฮะกระเทยห้ามไปสาบใครนะเพราะสาบบ่อยๆจิตมันอาฆาต
<laughs> ค่ะ อืมอืมอืม
พออาฆาตเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไปโดนคนนั้นที่เราสาบแล้วเขาก็บางทีถ้าเกิดเราสาบไม่หนักเงี้ยเขาก็จะอาจจะโดนแค่ไล่ออก
โอ้ยน่ากลัวเลยอะ ค่ะ
อาจจะโดนแค่อุบัติเหตุแต่อย่างพี่เต๋าสาบหนักไง
มีเรื่องกับใครก็ได้แต่อย่ามีเรื่องกับกระเทยนะคะ
ไม่ใช่ <laughs> มันก็ไม่รู้นะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกันนะคะ
<laughs> ค่ะแม่ ค่ะ
ไม่ใช่มาด่าแค่อีกว่าพี่เต๋าห้ามมาด่าหนูหรือใครที่มาด่าพี่ใน ยูทูบ ยูทูบ พี่ก็สาบนะคะ
ไม่ตายแล้ว
สาบตลอดค่ะชีวิตถึงไม่ค่อยจะดีหรอกพวกเนี้ยอ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ บี เอ็ม จี High คุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยปัญหามดลูกเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของคุณผู้หญิงเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเรามีมดลูกที่หย่อนคล้อยมดลูกไม่กระชับแล้วก็มีเขาเรียกว่าประจำเดือนที่มันมามาผิดปกติมามากผิดปกติปวดท้องผิดปกติอันเนี้ยเกิดจากปัญหาฮอร์โมนอย่างแน่นอนนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนมันส่งผลจากภายในสู่ภายนอกด้วยปรับง่ายๆด้วยการแก้ไขด้วยการรับประทานฮอร์โมนจากธรรมชาติครับ
วันนี้นะคะ รับไปเลยถ้าคุณรับไปนะคะ บี เอ็ม จี High หนึ่งกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีแถมให้อีกค่ะ กับกาแฟ บี เอ็ม จี ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งห พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจเนี่ยเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับทางดรรานก็โทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะฮะก้อยนะฮะอัญชรันใช่ไหม
อารัชพร
อารัชพรเอออัญชรันมาจากไหนวะอารัชพรนะฮะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเขาเป็นเป็นกิ๊กกับนิกกี้ใช่ไหมเป็นแฟน
อ่า เอาแบบคุยกันคุยกันอืม
คุยกันกับนิกกี้ณฉัตรนะฮะสวนกลับนายกนะฮะบิ๊กตู่นะที่หลังขอให้ประชาชนกักตัวนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าโดนใจชาวเน็ตมากเลยเพราะจะสว่นกลับได้แรงมากจนเอปรินาเนี่ยต้องออกมาตอบกลับด้วยเช่นเดียวกันนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ใช ค่ะ